สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายเกือบบ่ายสองค่ะพี่น้อง คลิปที่สามตั้งมาตรฐานไว้เด้ว่าสิเฮ็ดคลิปมื้อละสามคลิปนะคะ มาตรฐานอยู่ที่สามคลิปขั้นต่ำจะย่างอยู่ที่สามคลิป หลังจากที่ได้กำลังใจมาจากคลิปอ่ารอซ้อมนะคะอยู่ค่าย ตอนนี้คลิปคลิปนั้นขึ้นมาที่ห้าพันหนึ่งร้อยค่ะ เบิ่งเบิ่งล่าสุดเนาะ ตอนนี้อาจจะขึ้นมาหลายกว่านั้นก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คนติดตามจากแค่ห้าสิบกว่าคนตอนนี้สิสามร้อยแล้ว <laughs> แบบว่าดีใจกะแต่ก่อนก็ยอมรับว่าบ่มีกำลังใจในการเฮ็ดเพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่นั่นก็คือคนติดตามห้าหมื่นเนาะห้าหมื่นกว่าก็ลงมานับหนึ่งใหม่มันก็เป็นอิหยังที่แบบว่าเจ้าของก็บ่เก่งคอนเทนต์ก็เลยห่างหายนะคะ แต่ว่าเวลาคิดพ้อก็ถ่ายแล้วก็ลงคือเก่านั่นล่ะหวาแต่ว่าหั้นสิโดนสั่วสิคิดพ้อในแบบสั่วสิคิดว่าสิสิเว้าอิหยังจั่งซี้นะถ้าคิดพ้อก็ถ่ายลงไป อาจสิเก้ามื้อสิบมื้อเที่ยหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งเที่ยหนึ่งจั่งซี้คลิปนี้ว่าสิมาเว้าเรื่องที่ไปที่มานะคะ บางคนบอกว่าอ่ารุ่งนภาลงมาเบิ่งแม่อีหลีบ่จั่งซี้ลงมาคือจั่งมารับงานจั่งซี้นะคะเลยสิเว้าให้ฟังว่าความเป็นไปเป็นมาเป็นหยังข้อยกล้าตัดสินใจลงมาแล้วก็เป็นหยังข้อยต้องเอ่อยังมีงาน แล้วก็มีงานจั่งใดได้อยู่บ้าน เป็นงานแบบใด คืออธิบายในคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะว่างานที่เฮ็ดที่เป็นศิลปินน่ะงานด้านศิลปินซุมื้อนี้นะคะเป็นเอ่อการทำเพลงกับค่ายอินแต่งเรคคอร์ดนะคะบัดทีนี้เป็นค่ายที่ตั้งขึ้นใหม่นะคะบ่บ่ทันได้มีอิหยังจักอย่าง ตอนรุ่งนภามาก็จะมีศิลปินรุ่นใหม่ๆน้องๆที่บ่ได้มีชื่อเสียงจักคนค่ะบ่ทันบ่บ่ทันได้มีผู้ใดมีชื่อเสียงจักคนเป็นเป็นศิลปินแบบใหม่ค่ายก็ใหม่เบิดทุกอย่างนะคะ เป็นแบบแกะกล่องเลยเพิ่นเอ่อเพิ่นว่าสนใจบ่เพิ่นถามนะว่าคันอยากมาอยู่นำเพิ่นก็ว่าถ้ากรณีว่ามาอยู่จั่งซี้ก็เป็นรายได้ก็เป็นเดือนรายได้เป็นเดือนเพราะว่าทางค่ายก็บ่ได้บ่ได้เป็นวงหมอลำเนาะบ่ทันได้มีวงดนตรีอิหยังจักอย่างน่ะค่ะเป็นแค่ค่ายเพลงที่ตั้งขึ้นมาแต่มีห้องอัดแล้ว ตอนที่รุ่งนภามาอยู่สตูดิโอก็ยังไม่เสร็จนะคะกำลังสร้างนะคะ แต่ว่าอ่าแม่เพิ่นมีโรงทอผ้าไหมอะทอมือตอนตอนที่ไปก็คือมีอ่าบรรดาแม่ๆมานั่งทอผ้านะคะ หลายประมาณยี่สิบคนได้อะประมาณยี่สิบคนนะคะผ้าไหมทอทอมืออีหลีนะคะ เป็นภาษาบ้านเราก็ต่ำเอานะบัดนี้ สตูดิโอตอนนั้นก็กำลังสร้างแต่ว่าตอนนี้ก็แล้วแล้วค่ะสตูดิโอที่ใช้ถ่ายทำนะคะที่ที่ลงในคลิปนั้นไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่ว่าไปงานเห็นแต่งหน้าแต่งตาคือ ไปเป็นงานในสตูดิโอนะคะยังไม่ได้ออกคอนเสิร์ตแต่พร้อมก็แต่พร้อมรับงานนะคะพูดถึงว่าถ้ามีงานก็รับนะคะ มีรับเชิญหรือว่างานเล็กๆน้อยๆหรือว่างาน ทั่วๆไปนะคะก็รับคือกันนะคะตอนนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับการรับงานนะคะ บัดนี้ หันมาทางรายได้นะคะ ที่เพิ่น ที่น่าสนใจที่ตัดสินใจลงมาคือ เพิ่นให้รายได้เป็นเดือนนะคะตามเซ็นสัญญาคือเซ็นสัญญากับเพิ่นสามปี เดือนละนะคะเป็นรายได้เดือนละ แล้วที่นี่ คือได้ไปหรือบ่ได้เฮ็ดหยังก็สร้างนี่คือได้แหละ เงินเดือนจะได้อยู่ได้เป็นเดือนทุกเดือนนะคะได้เงินเดือนทุกเดือน อยู่แล้วนะคะแม่นแม่นได้ไปอ่าใส่เสียงไป cover หรือไปทำเพลงใหม่เพลงอิหยังก็สร้างบ่ได้ไปก็สร้างก็ได้คือเก่านะคะนั่นคือเรื่องรายได้ นั่นก็ มันเฮ็ดให้สนใจนะคะเพราะว่า แม่ ก็นอนเรือนผู้เดียวตามที่เห็นนี่แหละค่ะตามที่เบิ่งอยู่ซุมื้อ นะคะตามที่เห็นอยู่ในคลิปในหยังซุมื้อ แต่บางเทื่อถ้าลูกหลานมาช่วงเทศกาลจั่งซี้ลูกหลานก็สิมายามเลาหลายเลาเป็น เลาก็ผู้เฒ่าสมัยเก่าเนาะตั้งแต่ลูกก็เก้าคนเอาคิดเบิ่งรุ่งนภาเป็นคนที่เจ็ดพี่น้อง คนที่เจ็ดนี่ค่ะ มีน้องอีกสองคน รวมมีพี่อีกหกคนรวมทั้งกันทั้งหมดเป็นเก้าคนเพิ่นมีลูกหลายแต่ว่าคนที่อยู่นำเพิ่นอีหลีเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้อีหลีคือรุ่งนภาคนเดียวเท่านั้นนะคะฉะนั้นแล้วเวลาเพิ่นนอน ถ้ารุ่งนภาบ่อยู่บ้าน เพิ่นก็คือนอนคนเดียวถามว่ารับงานเวลาไปจั่งซั้นก็ต้องมีหลานมานอนเป็นหมู่อยู่แต่ว่า ข้าวน้ำซ้ำปลาคันเขาหรือไม่ถ้าเวลาหลานเขาบ่อยู่บ้านจั่งซี้ก็บ่มีคนมาอยู่เป็นหมู่ ข้าวน้ำจั่งซี้ก็ เราต้องลุกมา หุงเองจั่งซี้แหม คนอายุแปดสิบกว่าย่างก็ค่อยค่อยย่างได้ย่างแรงก็บ่ได้นี่ ย่างจักบ่พอสิบก้าวจั่งเลาก็ปวดแอวปวดหยังปวดหลังเลาก็ง่อมก็หยังลงจั่งซี้แหมก็สิให้ปล่อยอยู่บ่ ในความรู้สึกนะคะก็สิอยาก อยากปล่อย ใจคิดว่ากล้าปล่อยเลาอยู่ผู้เดียวบ่จั่งซี้นะบัดนี้เป็นเบาหวานความดันก็เป็นสมมุติว่าเนาะ อันนี้มันคือเป็นสัจธรรมของโลกน่ะความเป็นจริงน่ะ วันใดวันหนึ่งถ้าแกวินเวียนมาความดันขึ้นมาจั่งซี้ นอนคนเดียว หรือว่ากำลังเฮ็ดหุงข้าวหุงหยังจั่งซี้เป็นจั่งใด นั่นล่ะก็คือต้องคิดก็เลยรับข้อนี้ไว้พิจารณาแล้วก็ เอ้า เบิ่งตอนนั้นตอนที่ตัดสินใจลงคือศิลปินสาวน้อยตอนนั้นคือ มองแล้วว่าไม่ไม่กระทบกระเทือน นะคะ เพราะว่าศิลปินเราแบบเต็มอะหรือไม่ก็ตำแหน่งนี้ก็ได้นะคะ มีคนแทนได้บ่บ่ได้ยากบ่เป็นตายากนะคะ เบิ่งเรียบร้อยแล้วเบิดทุกอย่างแล้ว เลยตัดสินใจว่า เออ คันบ่ดูแลแม่ตอนนี้สิไปดูแลตอนใดแม่นบ่ค่ะพี่น้องว่าจั่งใด ก็จั่งซั้นล่ะก็เลยตัดสินใจเลยว่า เออ ตกลง ลงมาแล้วก็มาอยู่เพื่อสิมีรายได้ อาจจะบ่หลายบาท แต่ว่าถ้าเราประหยัดใช้ เรามีไร่มีสวนเราก็เฮ็ดไปค่ะปลาก็ปล่อย ปล่อยพอมันใหญ่เราก็ไปหา เอ่อ ใส่ด่างใส่เบ็ดเอามากินมาป่นมาต้มมาปิ้งไป ผักอยู่ในสวนเราก็ปลูก ปลูกไว้ เราก็เก็บกิน แม่เลาก็บ่กินเนื้อกินหมูอยู่แล้วเลาบ่ค่อยกิน น้อยมากเลาสิกินน่ะ เลาบ่บ่กินซะเลยล่ะไปเว้าเรื่องว่าเนื้อว่าหยังก็ได้กินแต่ปลากินแต่ป่นกับผักจั่งซี้ ก็เลยแบบ นั่นล่ะตาม ก็เลยตกลงตามว่านะคะ มีรายได้เป็นเดือน ก็ค่อยค่อยอยู่ประหยัด ใช้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาช่วยนะคะ ก็เลยตัดสินใจลงมาอยู่บ้าน เพื่อจะมาเป็นโอกาสที่ดีแล้ว เพื่อมาเบิ่งแม่ได้อยู่นำแม่ แม่นไปจั่งซั้นก็ไปกลับนะคะ ไปเฮ็ดงานอยู่สตูดิโอก็สิมีรถรับส่งนะคะ ได้กลับ ได้ไปได้กลับได้ไปได้กลับตลอดจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิมีรถรับส่งเพิ่นสิรู้ว่า เพิ่นก็เข้าใจว่าต้องกลับมานอนกับแม่ต้องยามมื้อเช้ามื้อแลงอะ นั่นล่ะก็เพิ่นก็เข้าใจนะคะ ทางค่ายเพิ่นก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ เรื่องนี้ยอมรับว่าเพิ่น support ดีอีหลีเรื่อง อ่าไปเรื่องเดินทางจั่งซี้สิมีคนมารับมาส่งนะคะ เพิ่นก็อันข้อนี้ยอมรับเพิ่นอีหลี นะคะ เอ้า สุดท้ายนี้นะคะ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามนำแหน่กันแล้วกันในช่องใหม่นะคะรุ่งนภา Official เด้อค่ะพี่น้อง รูปโปรไฟล์สีชมพูนะคะ ชุดสีชมพูนะคะ ฝากติดตามซิงเกิล สองซิงเกิลแล้วนะคะ สาวลงท่อล่อรักกับสาวลำเพลินเอินไอนะคะสองซิงเกิลแล้วของรุ่งนภานะคะ ที่สังกัดค่ายอินแต่งเรคคอร์ดนะคะ เอาละค่ะพี่น้องพอสังเขปเนาะค่ะคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ